สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แอมอยู่ในห้องผู้โดยสารของรถ Nissan sylphy หนึ่งจุดหก เอส วี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เป็นรถมือแรก ไมล์แท้ แปดหมื่น กิโลนะคะ คันนี้แอมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเต็มเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมมาดูกันเลยค่ะ Nissan sylphy นะคะ หนึ่งจุดหก เอส วี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ไมล์ แปดหมื่น เองนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเต็มเลยนะคะ มีกรมธรรม์ให้ลูกค้าเลยนะคะ รับประกันไมล์แท้รถมือแรกกุญแจสำรองครบ สอง ดอกนะคะ คันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยสภาพป้ายแดงนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ขอฐานเงินเดือนคนซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ นี่มีสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ สภาพดีสุดๆเลย เติมน้ำมัน อี สิบ ก็ได้ด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะ แนะนำเป็นคันนี้เลย สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ กว้างนั่งสบายเลยนะคะ บอดี้สวยมากๆเลยนะคะ ได้สีดำด้วย นี่ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกคนเลยนะคะ Nissan sylphy หนึ่งจุดหก เอส วี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ